สวัสดีครับกันยัง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ พบกันอีกแล้ว วันนี้ ก็จะอยากจะมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ของเราตอนแรกเนี่ยที่ปลูกมันตายไปหมดแล้ว ตอนนี้แฟนก็เลยเอา ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เคยเห็นกันไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นชื่อไทยชื่อว่าดอกดารารัตน์นะคะ ภาษาอังกฤษก็เป็น Daffodil นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติเวลส์นะคะ อันนี้ตอนนี้ เป็นที่ปลูกกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาจะออกในช่วงเทศกาล อากาศ เย็นๆนิดหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์นะคะ เนี่ยค่ะเป็นดอก Daffodil นะคะที่สร้างรายได้ให้กับ UK นะคะ ที่ UK นะคะ เนี่ยค่ะ สร้างรายได้มากเมื่อทศวรรษปีพ.ศ. 1800 เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แฟนเอามาปลูกใหม่ในช่วงอากาศแบบนี้นะคะ เขาจะงามมากเลยนะคะ ก็เลยเอามาปลูกแล้วก็มีหลังบ้านด้วย ก็เป็น พันไม้ที่ ทรงในหลวงของเรารัชกาลที่ 9 นะคะ พ่อของเราที่ชอบด้วยนะคะ ก็ได้อ่านดูเห็นว่าท่านไปเสด็จที่ดอยอ่างขางนะคะ แล้วไปเจอไปพบเจอมาท่านก็ชอบนะคะ แต่พอดีว่าข้อความอ่านแล้วมันตัดหายไปมันอ่านไม่หมดก็เลยไม่รู้หลังต่อจากนั้นนะคะ สวัสดีครับอู๋ เนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาให้ชมว่านี่ช่วงอากาศ หน้านี้เขาจะปลูกอันอย่างเงี้ยเยอะนะคะ แล้วก็ที่ UK ก็จะขายกันเป็นจำนวนมากนะคะสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่ ได้ทำ สวนแล้วก็คนแพ็คคนอะไรนะคะ ที่เราอ่านมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ เนี่ยค่ะ แฟนบอกว่าเป็นดอกทิวลิป เนี่ยค่ะ สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นดอกทิวลิป เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะทิวลิป ตอนแรกเราก็ยืนมองยังไม่ได้ถามเขาอะนะคะ เอ๊ะทำไมคล้ายๆดอกทิวลิป เขาบอกว่าทิวลิปเธอ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์ก็ไม่รู้ว่า จะอยู่หรือเปล่านะคะ ดอกไม้พวกนี้เพราะอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะถึงซัมเมอร์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะคะ พาไปดูหลังบ้าน พาไปดูหลังบ้าน นี่ค่ะ หลังบ้าน โอ้ยอันนี้ทำไมหักกระลอกกระแล่อย่างเงี้ยล่ะ เนี่ยค่ะ Daffodil นะคะ ไม่รู้ว่าถ้าพูดผิดพลาดประการใดอภัยให้ด้วยแล้วกันนะคะ ไม่เก่งภาษานะคะ รู้แต่ว่า Daffodil นะคะ ถ้า จำไม่ผิดโอ้อันนี้หัก นี่มันจะโดนลมนะคะ ถ้ามันยอดเขาจะยอดยาวมาก พอลมมาแรงก็ ทำให้ยอดหัก เป็นดอกสีเหลืองเนี่ยค่ะ เป็น สีเหลืองของพ่อเรานะคะ สี ประจำ วันเกิดพระองค์นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบ เริ่มแล้วนะคะ ดอกกุหลาบที่ว่าเน่าๆ พอใกล้ๆช่วงจะ summer เขาเริ่มจะฟื้น เหมือนเขาเริ่มจะฟื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตก กิ่งก้านเขา ตอนแรกมันดำเน่าเลย นี่จากมีนี่ก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวก็เอามาปลูกใหม่ นี่ทิวลิปค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่คือทิวลิป กระถางนี้พอหมด summer ก็เน่าหมดเลยนะคะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เราเอามาลงคลิปให้ดู ก็เลยเอา ทิวลิป ช่วงอากาศเย็นๆมาปลูกก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่า summer เขาจะอยู่ให้เราเห็นหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ น่าจะไม่อยู่แน่เลย เพราะนี้จะชอบอากาศเย็นๆอากาศแบบ ไม่หนาวจัดแล้วก็ไม่ร้อนจัดจนเกินไป เนี่ยค่ะทิวลิป ก็เพิ่งเอามาลง แล้วก็เห็นแวบๆว่าเขาซื้ออะไรมาเริ่มจะลงอีกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะเตรียมลงกระถางอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าดอกพวกนี้จะอยู่หน้า summer หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้เท่าไหร่นี่ อ๋อ จาก10 ยูโรลดเหลืออยู่6 ยูโร ครับ ครับ นี่มามีดูนี่ ป๊าป๊าซื้อมาจะเริ่มปลูกอีกแล้ว นี่ค่ะมี3สี ครับ ให้อุ้มเหรอ อ๋อ ให้อุ้ม ให้อุ้มเด็กดื้อให้พี่เชงอุ้มลูก นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมลงกระถางกันนะคะ ก็จะซื้อมา มี3สี มีออกส้มแดงเหลือง ออกแดงเหลืองนะคะ แล้วก็เหลือง เหลืองอะไรอ่ะ อันนี้เรียกว่าเหลืองอะไรพี่เชง เหลืองอ่อนใช่ไหม โอเค ไปเหอะ บ๊ายบาย ก็มีแค่ดอกไม้นานาพันธุ์มาให้ดู บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ Love you ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ